นิทานกลอนสุภาพ รู้เท่าทันภัยอาชญากรรมเทคโนโลยี เรื่อง ตกหลุมพรางกลลวงข่าวปลอม น้องพลอยใสสาวน้อยวัย 19 นั่งคอยเฝ้าเปิดมือถือดูข่าวสาร โลกออนไลน์เธอเลื่อนดูเหตุการณ์ ทำให้พาลกดแชร์ในทันที ความอื้อฉาวปรากฏมาให้เห็น โซเชียลลงประเด็นอย่างเร็วรี่ พาดหัวข่าวดาราสาวด้วยวลี คำพูดดีหลอกลวงประชาชน ข้อกล่าวหาคือผลิตครีมมาขาย คนมากมายต่างเชื่อพาสับสน มีตัวสารอันตรายคิดกังวล เราทุกคนเฝ้ารอความเคลือบแคลง ดาราสาวออกมาแถลงไข งัดหลักฐานออกไปให้เห็นแจ้ง ความผิดที่โดนกล่าวให้ระแวง มิจฉาชีพแอบแฝงมาทำลาย เธอเสียทั้งชื่อเสียงและทรัพย์สิน มีมลทินธุรกิจพังเสียหาย เพราะข่าวปลอมไม่ขอนิ่งดูดาย ร่วมแชร์เข้าข่ายผิดมาตรา ดาราสาวฟ้องศาลเพื่อเอาเรื่อง พลอยใสโดนหมายเนื่องแชร์กล่าวหา บทเรียนนั้นแสนแพงมีราคา พึงตระหนักไว้หนาเป็นจำเลย โลกโซเชียลนั้นกว้างสร้างมายา ใช้สติฟันฝ่าอย่านิ่งเฉย ก่อนหลงเชื่อหาคำตอบอย่าเฉยเมย ความจริงเผยพาลำบากจนตัวตาย เรื่องครั้งนี้คือบทเรียนอันสำคัญ พึงจดจำทุกวันมิห่างหาย สติคือเกราะป้องกันอันตราย มิให้มาก้ำกรายในชีวี